อยู่หน้าเกณฑ์ต่อมาอยู่หน้าหนึ่งสี่สาม อ่า คือหลังจากที่ ลูกกลับมาเลี้ยงดูเรียบร้อยแล้วอะไรก็ดีขึ้น ก็เลยไปเข้าเฝ้ากับพระศาสดา ครั้งหนึ่ง อ่าเสร็จแล้วก็พระศาสดาก็ อะไรแสดงธรรมให้ฟัง อ่าแล้วก็ถึงตรงนี้เก่งเราอยู่ในเทศนาวสานี ตรงนี้ครับเจอยัง อ่าเทศนาวสานีในการพิสุทธิ์ลงแห่งเทศนาพรามโนพราหมณ์ปฏิทายะตั้งอยู่เพาะแล้วสรณีสุในสรณะทั้งหลาย อาหะกราบทูลแล้วเอวังอย่างนี้อิติว่าโพโคตมะข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ จัตตาริทวภัตตานิอันว่าทวภัตทั้งหลายสี่ นี่ปุตเตหิอันบุตรทั้งหลายทินนานิให้แล้วไม่หัง แก่ ข้าพระองค์ หรือแก่เราก็ได้เขาคิดว่าเป็น ข้าพระองค์แล้วแก่ข้าพระองค์ อ่านว่าข้าพระองค์ธรรมิ จะให้ หรือจะถวายทเว กโยกทวภัตตานิเข้ามาซึ่งทวภัตทั้งหลาย สอง ตะโตยกอะไรขึ้นมา ตะโตยกอะไรครับ ตาโต ตาโตยกอะไร ฮะ แต่ทวภัตสี่อ่ะภาษาบาลีว่าอะไร จะ ให้หรือจะถวายซึ่งทวภัต ทั้งหลายสองจากทวภัตสี่นั้น ตุมหากังแก่พงทั้งหลายดังนี้คำว่าแต่ทวภัตสี่เนี่ยภาษาบาลีว่าอะไร
ทัวภัตตานิ
เออประกอบไม่ได้เลยนะสงสัยต้อง เรียนกันอีกเยอะ
จตุจตุภัตตานิเหรอ
จัตตาโร
จตุภัตตานิ
มันจะตาโลอีกด้วย
จตุทุวภัตตานิอ๋อเออลืมตัวเลข
อืม
ทีแรก
จตุทวภัตตโต
ตาโต
ถ้าเขาวาง
ตัวเสียงตามด้วยวะ
โตปัจจัยท้ายนามไว้กับที่เป็นตัวปัจจัยที่เป็นวิเศษณะคือเข้ากับพวกวิเศษณสรรพนามเช่นตาโตเงี้ย เวลายกนามมาต้องยกนามที่เป็นลงตัวปัจจัยด้วย เหมือนกันจากนั้นคือจตุทว ภัตตโต อันว่าข้าพระองค์จะถวายซึ่งทั่วพัดทั้งหลายสองแต่ทั่วพัดสี่นั้นตุมหากังแก่พงทั้งหลายอิติดังนี้ อาถะทั้งนั้นสถานพระศาสดา วัตวา ตัดแล้ว นาง พรามนังกับพราหมณ์นั้นอิติว่า
ว่า
พรามณะดูก่อนพราหมณ์กริยานัง
ก่อนราม อันว่ากามอันงาม
อันว่ากรรมอันงาม อันนี้ต้องใส่กระตังขึ้นมาตยาอันท่านกระตัง
กระทำแล้ว
กระทำแล้วใส่ตยากระตังขึ้นมาเป็นยกุภาคด้วยเป็นกรรมประจบ ไม่ยังไอ้ปณะแต่ว่า
ปนะแต่ แต่ว่ามายาอันว่าเราทั้งหลาย
ไม่ยังอันว่า เราทั้งหลาย
อันนี้เขียนว่าเรา
คมิสามะฮะ
นี่เขียนว่าเราคือ
เราทั้งหลายก็ได้คำว่าเราทั้งหลาย ตนะแต่ว่าหรือก็ไม่ยังเราทั้งหลายคมิสามะจักไป ลุจรัตฐานังอิวะสู่ที่เป็นที่ชอบใจนั่นเที่ยว นี่คือยุคปัจจัยของนามกิจเป็นอาทิกรสนะเพราะมา ส่วนที่หรือสมากับฐานะสถานที่วันเดือนปีถ้าต่อกับพวกภาวรุภาวสนะ มันไอ้ไม่ใช่ต่อกับพวกยุคปัจจัยต่างๆเนี่ยที่มันเป็นได้ทุกสนะจะแปลว่าเป็นที่ซะเลยมากจะไปสู่ที่เป็นที่ชอบใจนั่นเที่ยว อิติดังนี้อุโยเชสิส่งไปแล้วพระมโนรพราหมณ์คันตวาไปแล้วคารังสู่เรือนอะหะกล่าวแล้วปุตเตกะบุตรทั้งหลาย อิติว่าอยู่นี่ตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายสมโนโคตโมอันว่าพระสมณะผู้โคดมสายโยมเป็นสหายไมหังของเราใจโหติมาย่อมเป็น แล้วก็ทเวทวพัตตานิอันว่าทั่วพัดทั้งหลายสอง เม อันเราทินนานิให้แล้วตัสสะสมณสะโคตมัสสะแก่พระสมณะผู้โคดมนั้น ตุมเหว่าท่านทั้งอันว่าเจ้าทั้งหลายตุมเหว่าเจ้าทั้งหลายตัสมิงกโยสมเนโคตเมครั้นเมื่อพระสมณะผู้โคดมนั้นสัมปเตถึงพร้อมแล้วมาประมัชชิทะอย่าประมาทแล้วอิติดังนี้เราขึ้นตุมเหไว้ตรงนี้แล้วตรงนี้ไม่ต้องขึ้นอีกเพราะเพิ่งแทรกมาตรงนี้ อันว่าท่านทั้งหลาย แบบท่านเอาท่านละกันเบาๆ อันว่าท่านทั้งหลาย ครั้นเมื่อพระสมณะผู้โคดมนั้นถึงพร้อมแล้วอย่าประมาทแล้วอิติดังนี้ พุทธาอาณาบุตรทั้งหลาย อันนี้ยกอะไรขึ้นมารับพร้อมแล้วภาษาบาลีว่าอะไร
ภาษาบาลีจิตวา
เอากิริยาคุมห้าสิเอาดีๆ สัมปติสุสุอะไร
สัมปติ
อนุสัมปติ เขียนยังไงเนี่ย
สัมปติ
นี่สัมปติฉิงสุ รับพร้อมแล้วว่า ตาตา
พูดดีเลยเนาะ
นะ
ข้าแต่พ่อ
ตาตาข้าแต่พ่อสาธุอาวาดีละอิติดังนี้ สัทธานพสัตดาจรันโตเทพอยู่ บินดายะเพื่อ บินดาหรือเพื่อก้อนข้าวปุณณทิวเสนในวันรุ่งขึ้นอัคมาสิได้ไปแล้วได้เสด็จไปแล้วคระทวารังสู่ประตูแห่งเรือนเชษฐปุตสะของบุตรผู้เจริญที่สุดโสเชษฐปุตตวะบุตรผู้เจริญที่สุดนั้นทิสวาเห็นแล้วสัตรังซึ่งพระสัตดาอาทยะรับแล้วปตังซึ่งบาท แล้วก็เอาใครดีสัทรังเป็นตัวการิตมะด้วยสัทรังยังพระสัตดาประเวสตวาให้เข้าไปแล้วคลังสู่เรือนต้องดูว่ามันลงเนนะลงเนไปเห็นตรงกันคือหนุนยังเข้ามายังพระสดาให้เข้าไปแล้วสู่เรือน แล้วก็นิสิทาเป็นตวา ก็เป็นนามไปอีกกนุน สักการังเข้ามาอย่างพระศาสดาให้ประทับนั่งแล้วปัลลังเกบนบัลลังก์มหาละเหอันควรแต่ข้ามากแล้วก็ทาสีได้ถวายแล้วปณิตะโภชนังซึ่งโภชนะอันประณีตสถานพระศาสดาเยียของพระอยู่ไหนอยู่ข้างล่างนี้อคมาสิได้เสด็จไปแล้วครานิสู่เรือนทั้งหลายสัพเพสังกโยก ปุตตานังเข้ามา ของบุตรทั้งหลายทั้งปวงอิติคือ เอาบุตรทั้งปวงแล้วเอาบุตรทั้งปวงในบทอิติ คือ ยังไงอิตรสะปุตตสะ
ของบุตรนอกนี้
ของบุตรนอกนี้ ในวันรุ่งขึ้นแล้วก็ อิตรสะปุตตสะ
ของบุตรนอกนี้
ของบุตรนอกนี้ปุณณทิวเส
ในวันรุ่ง
ในวันรุ่งขึ้น ฉะนั้นคือตรงนี้เราแปลว่าคือมาแล้วไม่มีคำว่าดังนี้อีก คือได้ไปแล้วได้เสด็จแล้วสู่เรือนทั้งหลายของบุตรทั้งหลายทั้งปวงคือของบุตรนอกนี้ในวันรุ่งขึ้นของบุตรนอกนี้ในวันรุ่งขึ้นแล้วก็แปลปฏิปาติยาตามลำดับ ข้างในไม่มีอะไรเป็นอิติก็ให้สรุปในอิติละกันที่อยู่ในปริทิวสีอิตรศาสตร์เนี่ยไม่มีตัวไหนเข้าได้ก็ทุกอย่างก็สรุปในอิติอิติก็สรุปในสัพเพสังพุทธานัง ต่อมาสัพเพพุทธาอาณบุตรทั้งหลายทั้งปวงอากังสุได้กระทำแล้วสักการังซึ่งสักการะตถายวะอย่างนั้นนั่นเที่ยว ย่อหน้าสุดท้าย อาเทกะทิวะทิวสัง ครั้งนั้นในวันหนึ่ง เทธปุโต อันว่าบุตรผู้เจริญที่สุดแล้วก็มีประโยคแทรกมังคลี ครั้นเมื่อมงคลปัจจุปติเต
ปรากฏ
ปรากฏเฉพาะแล้วครั้นเมื่อมงคลปรากฏเฉพาะแล้วเป็นประโยคลักษณะ มันมาจากอะไรบ้างเนี่ยไหมมี มีปฏิตัวหนึ่ง อุปะ แล้วก็ ถาธา ใช่ไหมถาธา แล้วก็ตาปัจจัย ตาถาธาถ้าลงตาปัจจัยก็เอา อา เป็นอี ใช่ไหมเอา อา เป็นอี แล้วก็ซ้อนตัวประตักตัวนี้เป็นตัวหนึ่งติตัวนี้แปลงติเป็นตยะแปลงตยะเป็นจะจะ การได้รูปเป็นปัจจุปัฏฐิตะเป็นลักษณะกริยาก็ลงสมิงนิพพานแปลงสมิงเป็นเอกครั้นเมื่อมงคลปรากฏเฉพาะแล้ว อาหะกล่าวแล้วปิตรังกับบิดาว่าพอประธานอยู่นี่เราแทรกมาจบแล้วก็แปลต่อไปได้เลยกล่าวแล้วกับบิดาว่า กาตา
แม่พ่อ
ในพ่อ ท่านปุเรศปลุกองข้างๆด้วยคอหักไปแล้ว แน่พ่อ ไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายเทมะ จะ ให้ มังคลังซึ่งมงคลกัสสะแก่ใครอิติดังนี้ พระมโนรพราหมณ์อาหะกล่าวแล้วอิติว่า อาหังว่าเราณชานามิย่อมไม่รู้อันยังบุคลังซึ่งบุคคลอื่น อยู่ต่อมาสมโนโคตโมอันว่าพระสมณะผู้โคดม สายสายโยเป็นสหายมะมะของเรา ไม่หังของเรา แล้วแล้วแล้วอะไรต่อ นี่มันต้องมีเกียร์กุภาคก่อนอีกครั้งนึงก่อนอันว่าเริ่มเริ่มมึน มึน อยากจะไอแล้วเนี่ย
ย่อมเป็น
อันว่าพระสมณะผู้โคดมเป็นสหายของเราแต่โคติมาย่อมเป็นนนุไม่ใช่หรือ
หรือ
อิติดังนี้ ต่อมาใครพูดพุตตาอนบุตรทั้งหลาย
ตาทั้งหลาย
ใส่อาหังสุขมากล่าวแล้วอิติว่าเตนิหิถ้าอย่างนั้นนี่ตุมเหตวังอันว่า
อากาอาสุกาแล้วว่าเจนิถ้าอย่างนั้นตุมเห วัน อันว่าท่าน
ท่าน นิมันเตถะใครจงนิมนต์
เอถะ นิมนต์ นิมนต์
นั่งสมนังโคตมังซึ่งพระสมณะผู้โคดมนั้น
ซึ่งพระ
นี่ ยังไงปัญจหิภิกขุสุเตหิสทิง
กับด้วยร้อยแห่ง
กับด้วยร้อยแห่งภิกษุทั้งหลายห้าสวานตนายะเพื่ออัน
เสวย
เพื่ออันเสวยและเพื่ออันฉันในวันพรุ่ง
รุ่งขึ้นเออพุ่ง
นะพุ่งไหนพุ่งขึ้นไปข้างบน หรือพอรอไม่เอก พรุ่ง
รุ่ง
อ่า จริงมันสมัยก่อนมันคือมันก็มีเพื่อพักบริโภคอาจจะมีในวันพรุ่งจริงๆมันมันจะว่าอาจจะมีนะอาจจะมีในวันพรุ่งสเวเนี่ยอาจจะมีในวันพรุ่งแต่ตอนนี้เราก็แปลตามแบบนี้ไปเลยหมดแล้ว ถ้าอย่างนั้นอันว่าท่านทั้งหลายจงนิมนต์ซึ่งพระสมณะผู้คมผู้โคดมนั้นกับด้วยร้อยแห่งภิกษุทั้งหลายห้าเพื่อ อันฉันในวันพรุ่ง อิติดังนี้ จะมาอะไรพุ่งๆอยู่เนี่ย พระมโนรพราหมณ์อากาสิได้กระทำแล้วตถาอย่างนั้น ตถาพระศาสดาเอาไปปุณณทิวเสก่อนในวันรุ่งขึ้นตถาพระศาสดาสัปริวาโรผู้เป็นไปกับด้วยบริวารอคมาสิได้เสด็จไปแล้วเคหังสู่เรือตัสสะพรามนัสสะของพราหมณ์นั้น โสพรามโนรพราหมณ์นั้นอยู่นิสีทาเปตวามียังข้างหน้าภิกขุสังฆังยังหมู่แห่งภิกษุพุทธประมุขขังมีพระเจ้าเป็นประมุขนิสีทาเปตวาให้นั่งแล้วเคเหในเรือนสภาลังกาละปฏิมันดิเต
อันประดับเฉพาะแล้วด้วยเครื่องประดับทั้งปวง
เราต้องแปลไล่จากข้างหลังไปดูดีๆ อันประดับเฉพาะแล้วถ้าแปลคำมันหมดแล้วเพราะมีตัดปัจจัยอันประดับเฉพาะแล้ว
ประดับเฉพาะ เพราะแล้วด้วยเครื่องประดับทั้งปวง
ด้วยเครื่องประดับ ทั้ง ปวง แล้วก็หริตุ ปะริติ
อันบุคค
อัน
ล
บุคคล
ทาทั่ว ทาทำไม ทาทั่วแล้ว
ฮะ
ด้วยของเขียว
เอาดีๆคำนี้แปลว่าอะไร
อันบุคคลทาทั่วแล้วด้วยของเขียว
อันไหนแปลว่าของเขียว
เอ่อปาลิ เอ้ยปาลิตุงเหรอ
อะไรแปลว่าของเขียว
ปาริตะของเขียว เออไม่ใช่ลิตะ
ปริปธา
ไอ้นี่ปะทาเลยคนทาเลยหาริตะก็ของเขียว
ตะปัจจัยเห็นไหม ตะปัจจัยถ้ามีจากชาปะปริสุทธิ์อริสุทธาเป็นตะ แล้วก็ลงตะปัจจัยฉะนั้นตัวนี้คือฉาบทาแล้ว ฉาบทาแล้ว อันบุคคลฉาบทาแล้วอุปะเข้าไปใกล้มั่นหริตะแปลว่าของเขียว ฉะนั้นถ้ามีใครอุปะแปลว่ามั่น ก็ไม่ต้องแปลว่าเข้าไปก็อันบุคคลเข้าไปทาแล้วด้วยของเขียวหรืออันบุคคล
เขียว
ทามั่นใครชอบมั่นก็อันบุคคล ทามั่นหรือฉาบมั่นอะไรก็แล้วแต่ด้วยของเขียวก็ได้ไปยังไงก็ได้ แต่ขอให้มีของเขียวหริหริตะรู้ของเขียว คือให้นั่งแล้วในเรือนอันประดับเฉพาะแล้วด้วยเครื่องประดับทั้งปวงอันบุคคล ฉาบมั่นหรือทามั่นแล้วด้วยของเขียว แล้วก็ปริวิสิอังคาดแล้ว
แล้ว
อโปทกะมทุปายาเสนะ
ด้วยข้าวมธุปายา
ด้วยข้าวม ทุปายาตอันมีน้ำน้อยแล้วก็ใจว่าด้วยนั่นเทียวปณิเตนะขาธนีเยนะ
น้อย
จะ
ด้วย
ด้วยของบุคคลพึงเคี้ยวกินอันประณีตด้วย
นี่ ด้วย
ปณะก็ อันตราภัตตัสมิงเอวะ ใน ระหว่างแห่งภัตนั่นเทียว จัตโรปุตตาอนุบุตรทั้งหลายสี่พราหมณศักดิ์ของพราหมณ์ นิสีทินิสีทิตวานั่งแล้วสนิเกในสำนักสัตถุของพระศาสดาอาหังสุกราบทูลแล้ว
กราบทูลแล้วอิติว่า
อิติว่า
สมณโคตโม
โค โคตมะข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ
อาแต่พระโคดมผู้เจริญ
ไม่ยานว่าข้าพงทั้งหลายปฏิชักคามะ
ย่อมปฏิบัติ
ย่อม ปฏิบัติ แล้วก็นะปมัชชามะ
ย่อมไม่ประมาท
แยกเป็นนะนะครับเราซ้อนปะมาเท่านั้นเองแต่แยกเป็นนะปมัชชามะย่อมไม่ประมาทปิตรังซึ่งบิดาอามหากลางของข้าพงทั้งหลาย ตรงนี้แยกเป็นปัสสะ ปัสสะอะไรเนี่ย ปัสสถะกับอิมัสสะ ตมเหมพระองค์ปัสสะจงทอดพระเนตรดู อัตภาวังซึ่งอัตภาพ อิมัสสะพรหม ของบิดาเยอะบิดา ปิตัสสะโอ้ยปิตัสสะ มันเป็นปิตัสสะมาได้ยังไงปิตุมันจะยังสัตถุไม่ใช่เหรอ
ปิตุปิตุโน
ปิตุปิตุโน ปิตัสสะ
ปิตาสาก็มา
ปิตัสสะ จงทอดพระเนตรดูเสื้อภาพอิมัสสะปิตุหรือปิตุโนก็ได้ของบิดานี้อิติดังนี้
ของบิดา
สถานพระศาสดาวัตวาตันแล้วอิติว่า ประโยคแรกกรรมวาจกกัลยาณังอันว่ากรรมอันงามหนุนกรรมมาช่วยก็ได้อ่ากรรมว่ากรรมกัลยาณังอันงามโบ
ท่าน
อันเธอทั้งหลายกระตั้ง
ตั้งกระทำแล้ว
กระทำแล้วเป็นกรรมวาจกประโยคต่อมาก็เป็นกรรมวาจกอีกมา
ปิตุ
ตุปิตุโปสนังนามะ ชื่อ
ชื่อ
อาวการเลี้ยงดูซึ่งมารดาและบิดา
ว่าเลี้ยงดูซึ่งมารดาและบิดา
ปราณกะปันดิตานังตัวนี้มันเป็นฉัตถีพัฒน์แต่เราเอามาเป็นตติยพัฒน์เราเลยไปหักมันก็คือเป็นฉัตถีนะพีตกตาในอาจินังอาวการเลี้ยงชื่อว่าการเลี้ยงดูซึ่งมารดาและบิดา อันบัณฑิตผู้มีในก่อนทั้งหลาย อาจินนังเอวะ
ประพฤติยิ่งแล้วเที่ยว
ประพฤติยิ่งแล้วนั่นเที่ยวอาตัวนี้คือจะแปลอาทั่วยิ่งกับความอา ทั่วยิ่งกับความแต่นี้ใช้ในคำว่ายิ่งหรือทั่วก็ได้อาบัณฑิตผู้มีในก่อนทั้งหลายประพฤติยิ่งแล้วประพฤติทั่วแล้วนั่นเที่ยวอิติดังนี้ก็เป็นกรรมวาจก แล้วก็ ยังไงต่อ เป็นกรรมสองกรรมต่อกันแล้วนะครับแล้วก็กเทตวา ตัดแล้ว
แล้ว
นี่มาตุโปสนกะนาคชาตกังซึ่งมาตุโปสกะนาคชาดก
ซึ่งมาตุโปสกะ เอ
อ่าเอ กาทัสสนิปาเตในเอกาทัสสนิบาตอิมังนี้อิติว่าประธานมีสองตัวคือสัลลกิโย
เกสะนิปาเตในเอกาทัสสนิบาต สารโย
อันว่าต้น
อันว่าต้นอ้อยช้าง
อ้อยช้างทั้งหลาย
ด้วย
ฮะอะไรนะ ต้น
อ้อยช้างด้วย
เวลาเจอจริง รู้ไหมว่าไอ้ต้นอ้อยช้างมันเป็นยังไง
ไม่รู้
ผมก็ไม่รู้
ไม่มีหรอกสมัยนี้
อ้อยหรือเปล่า นี่มันคือสิ่งที่มันอยู่ในป่าละมั้งมันเป็นอาหารของช้างเอาว่าต้นอ้อยช้างทั้งหลายด้วย
คนกินไม่ได้
ตุตะชาจะอันว่าไม้
ไม้โมกมัน โมกมันทั้งหลายด้วย
อันนี้คำนี้เคยได้ยินไหมไม้มกมันเนี่ย
ไม้โมกเคยได้ยินอยู่แต่มันนี้ไม่เคย ต้นโมกเคยได้ยินอยู่นะ
เราแปล เราแปลหนังสือโดยที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเลย หมกกอไก่ มัน
แล้วก็ท้าไป
ทั้งหลายอ่า เอาว่าต้นอ้อยช้างทั้งหลายด้วยอนามัยโมกมันทั้งหลายด้วยนี่วิรุณหานี่เป็นเกียร์กุภาคนะตัวไม่น่าตัวประธานสองตัววิเป็นกินตัวบทกับตัวจบงอก ขึ้นแล้วงอกแล้วอ่าอันว่าต้นอ้อยช้างทั้งหลายด้วยอนามัยโมกมันทั้งหลายด้วยมีจากพวกประธานสองตัวงอก
งอกขึ้นเลย ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว วิป
วิปวาเส
วาเสนะเพราะอันอยู่ปราดของใครตัสสะนาคสะ
นะเพราะอัน ปรา แห่งตัวช้าง
แห่งนาคตัวนั้น
แห่งช้างตัวประเสริฐ
อ๋อช้างอันนี้แปลว่าช้าง
เดี๋ยวก็เหมือนกันนั้นหรอกนาโคนาโค
อ่ามันไม่ใช่นาคนะมันใช่จะจะให้นาคมากินอ้อยกินหญ้ากินไม้มุกมันไม่ได้
แปลว่านาคตัว
อ่าคือเพราะว่าไอ้ช้างตัวนี้มันถูกจับ ในป่านี้เลย ไม่มีอะไรมาคอยกินมาคอยนั่นก็เลยงอกงามดีมากเลยนั่นคือเอาว่าต้นอ้อยช้างด้วยเอามาไม้มกมันทั้งหลายด้วยงอกงามแล้วเพราะการอยู่ปราดแห่งช้างตัวประเสริฐนั้น นาคสะก็เป็นภาวะที่สมถะในวิป วาเสนะวิวาเสนะก็เป็นเหตุในวิรุณหาวิรุณหานี่เป็นคือเหมือนกับตัวจบเป็นตัวเพียงภาคของตัวประธานของตัวด้านหลัง แล้วก็ดังนี้ แล้วก็วิถาเรนะยังไม่ได้แปลโดยพิสดาร
ด้วยนะ
ดังนี้เป็นต้นขอไปดังนี้เป็นต้นแล้วก็วิถาเรนะโดยพิสดาร
กระดาษ
จากนั้นอาทิอายิตรงนี้ก็เป็นอิติศัพท์ตรงนี้ก็เป็นอาเทถะในไหน ก็ในเข้าในทั้งหมดนี้เลยในอิมังเท เอกาทัสสนิปาเตมาตุโปสกนาคะชาตกัง แล้วค่อยทยอยสัมพันธ์ทีหลังคืออิมังก็เป็นวิเศษณะของมาตุโปสกนาคะชาตกังแล้วก็เอกาทัสสนิปาเตก็เป็นพินชนาธนะใน มาตุโปสกนาคะชาตังแล้วไอ้ตัวนี้ก็วุตกรรมะในกเทตวะ ดังนี้เป็นต้นวิธาเรนะโดยพิสดารอภาสิได้ตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งพระคาถานี้อิติว่า
ได้ตัดแล้ว ซึ่งคาถานี้ว่า
ประธานคือกุญชโรกุญชโรตัวนี้ให้แปลว่าอันว่า
ชอนอันว่าช้าง
ช้าง
ช้าง
นี่
ชื่อว่าธนบาล
ธนปาลโกนามะชื่อว่าธนบาล
บาล
แล้วก็
ตัวมีมันแตกทั่ว
กะ ตุกับปะเพทโน
ตัวมีมันแตกทั่ว
ตัวมีมันแตกทั่วอันไหนอันไหนแปลว่ามันอันไหนแปลว่าแตกอันไหนแปลว่าทั่ว
พระพระเจโนแปลว่าแตก
นะตัวตัวนี่คือตัวที่เป็นวิเศษณะ
เอ่อ
ไม่ต้องคิดอะไรของคำว่าตัวเลยวิเศษณะ มันอยู่ไหน
โกกากูอยู่ในดิน
มันอยู่ไหนอ๋อนึกว่านั่งอยู่ตรงนี้
กากู
อ่าอยู่ในดินมันคือมันคือกระตุกะกระตุกะตัวนี้แปลว่ามัน ทั่วคือปะตัวนี้นี่ปะตัวนี้แปลว่าทั่ว
แล้วก็แตกเป็นธาตุ
ทั่ว และแตกก็คือเพทนะคือพิทธาตุนะมันลง ยุปัจจัยก็เป็นเพทโนก็คือ
ปีเป็นดี
อ่าอันนั้นแปลว่าแตกเนี่ยเวลาแปลก็ ธรรมช้างชื่อว่าธนบาลตัวนี้เป็นวิษณะตัวมีมันแตกทั่ว
แตกทั่ว
ก็ทุนนิวาระโย ตัวอันบุคคลพึงห้ามได้โดยยาก
เออบุคคลพึงห้ามได้โดยยาก โดยยาก
อันนี้ลงอะไรปัจจัยเราเคยให้บิวสามใครไม่ได้เรียนยังไม่เข้ามาเรียนตอนนี้ก็เป็นนัยยะปัจจัยของ ของของนามกิจนะตัวอันบุคคลห้ามได้โดยยาก แล้วก็เป็นวิเศษณะของตัวประธานคือกุญชโรเช่นกันแล้วตัวตัววิเศษณะอีกตัวนึงคือพัทโท ตัวอันบุคคลผูกแล้วเป็นตปัจจัย นะปุญจติย่อมไม่ บริโภค กะพลังซึ่ง ซึ่งอะไร
ซึ่งเอ่ออะไรซึ่งฟ่อน
ซึ่งฟ่อน
ฟ่อน
ก็คือหญ้านั่นเอง จากนั้นสามบรรทัดนี้มีแค่ประโยคเดียว อามาช้างประธานที่ว่าธนบาล ตัวมีมันแตกทั่ว ตัวอันบุคคลพึงห้ามได้โดยยาก ตัวอันบุคคลผูกแล้ว ย่อมไม่บริโภคซึ่งฟ่อน แล้วก็กุญชโรอันว่า
กุชรเออช้าง
ช้าง สุมรติย่อมระลึกถึง
ย่อมระลึกถึง
นาคมรสะ
ซึ่ง
ซึ่งป่าแห่งไม้กากระทิงอีกติตรงนี้
ในการกฐิน
นี่ไงป่าป่าแห่งไม้กากระทิงเนี่ยคำศัพท์เนี้ยนาคมรสะป่าแห่งนาคไม้แห่งกากระทิงหรือทำอะไรคือย่อมระลึกถึงนาควันนั่นย่อมย่อมระลึกถึงซึ่งนาควัน ถึงนาควัน
กากระทิงต้นที่
ใช่มันชื่อป่าป่าไม้กากระทิงนี่ไงนาควันศาสตร์ตัวเนี้ย
ต้นที่พระเจ้าพระศรียาอานใจ
ไม่รู้ ไม่รู้
โอเค
แต่ว่าไอ้ตัวนี้มัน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 หักหักแปลว่าซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องกับ การหักของปัจจัยของ นามกิจเลยคือมันไปหักนั่นเองตรงสมรติย่อมเลิกถึงซึ่งป่าแห่งไม้กากระทิงดังนี้ มีอะไรสงสัยไหม
ถ้าสมมติถ้าไม่รู้จักไอ้คำคำนี้ก็แปลถ้าเขาก็เลยต้องแปลว่า
ไม่มี
ก็ทับศัพท์ไปเลย แล้วขอต่อไปอีกหน่อยหนึ่งสักนิดนึงยังมีเวลาอีกนิดนึง คือถ้าเราเจอพวกเอตังที่อยู่ในประโยคแก้อัดหรือมีนามังอยู่ข้างหลัง ว่าไง
ตอนนี้ครับ
อ่า ถอมาทำไม่ได้นะเนี่ยฉะนั้นแบบนี้เราคือไม่ต้องตั้งอัดเราใช้เอตังตัวเนี้ยเป็นตัวตั้งสำหรับเปิด
ไม่ถอด
ที่เป็นบทตั้งได้เลยฉะนั้นเอตังเราก็มาไว้ตรงนี้ได้ เอตัง วัจนัง คือเรารวบไปก่อนก็คือตถะ อะไรปเทสุ
ในบททั้งหลายนั้นน่ะ
อันนี้เป็นอ่าอะไร ตถะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนา
นะ
เอตังวัจนัง
เอ่อ อันว่าบท
เอ้ย เขาแปลว่าไง
อันว่าบทว่า
เขาตถะแปลทีหลังเหรอ
ในบททั้งหลายเหล่านั้นนะอันว่าบท ว่าธนปา
อืม
ละโกนามะดังนี้นั่น
อ่า เวรกรรมแล้ว เอามาทางก็แล้วกันฉะนั้นเรารวบถอนคือตัวนี้
รู้หมด
คืออย่างนี้เราไม่ต้องตั้งอ่านไงแต่เราเราแปลรวบไปรวบไปก่อนเลยตถาปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาเอตังปะทังอนบทนั่นว่าธนปาลโกนามะดังนี้ แล้วเขาก็จะแปลนามังตัวนี้เป็นวิกฤตตาแม้มันมีนิธิอยู่ด้านบนคือมันไม่ใช่เป็นศัพท์นิบาตแล้วนี่เป็นศัพท์นามนามังเป็นชื่อ
ทำไม
หัตถิสะของช้าง
รองเท้า
ช้างตัวไหนก็ยกมาเลยตถากา สิกะลัญญาหัตถาจริยังเปสตวานมณิเยนาคะวเนคาหาปิตสะ
โอ้ ยาวแต่ว่า
เป็นชื่อของช้างตัว
ของตัวอันพระราชา
อัน อันใครนี่อัน
อันอัน กาสิรัญญา
อันพระราชาในแคว้นกาสีอันตัวนี้เป็นตัวนิมิตาในคาหาปิตสะตัวนี้ตัว
ที่แควสี
อันพระราชาในช้างไม่ใช่ตัวอันพระราชาในแคว้นกาสี
อันพระราชาในแคว้น ในแคว้นกาสี
นี่
ส่งไปแล
ส่งไปแล้ว
้ว
ซึ่งนาย
ซึ่งนายควานช้าง
หัตถาจารย์หรือนางซึ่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 งนายหัตถาจารย์ซึ่งนายซึ่งนาอะไรซึ่ง
นายควาน ซึ่งควานช้าง
ซึ่งควานช้าง แล้วก็ ยังนายควานช้างหนุนมาให้จับแล้ว
ยังนายควานช้างให้จับแล้ว
ในป่าแห่งไม้กากระทิง
ไม้กากระทิง
อันบุคคลพึงยินดี
อันบุคคลพึงยินดี
เมื่อเราแปลเป็นวิกฤตตาโหติจะอยู่ตรงนี้
นาน
โหติ ย่อมเป็น ฉะนั้นถ้าออกมาจะแปลอย่างนี้ได้ไหม ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาอนุบทนั่นว่าธนปาลโกนามะ เป็นชื่อของช้างตัวอันพระราชาผู้เป็นใหญ่ในแคว้นกาสีทรงส่งไปแล้วซึ่งนายหัตถาจารย์หรือซึ่งนายควานช้าง อย่างนายควานช้างให้จับแล้วในป่าแห่งไม้กระทิงอันบุคคลพึงยินดีย่อมเป็น เวลาสัมพันธ์ก็ตถาวิเศษของปเทสุปเทสุนิทารณะในเอตังปะทังธนปาลโกนามะสรุปะในติ ดีสามสรุปะในเอตังปะทัง เอตังวิเศษณะของปะทังปะทังนิทารณิยะ และสีกตาในโหติโหติอายุจตุวาจกปทากาลัสมีในคาหาปิตสะ กาสิกะลัญญาอนาภิตาในคหาปิตสะ หัตถาจริยังส่งไปอวุตกรรมะในเปสุตวาเปสุตวาบุพกาลเกในคหาปิตสะ ลมณีเยวิเศษของนาคมณีนาคมณี อะไร ในป่า อาธาระในคหาปิตสะคหาปิตสะก็เป็นวิเศษของหัตถิสะ หัตถิสะก็เป็นสามีสัมพันธะในนามังนามังก็เป็นวิกตาใน โหติ ไม่สงสัยอะไรกันเลยเนี่ยกริบนี่ออกมาตัวนี้ทำได้ใช่ไหมวันเนี้ย
ไม่ได้
บอกไม่แล้วครับ ออกไหมล่ะครับ เฮ้ย
ออกไม่ได้
ออกผมว่าจะออก
เฮ้ยอาจารย์จะออกเกินเก่งนะ
เอามันต้องมีสักปีหนึ่งต้องออกก่อนเกิดเก่งสักหน่อยหนึ่งเพื่อจะทดสอบ
ไม่ได้
ตายนะคนเนี้ย
อาจจะลงมาสักสามบรรทัดก็ได้แล้วก็แปลต่ออันอื่นก็ตั้งอัดธรรมดาอันว่าอัดว่า ติคินะมะโท
ตายนะ ออกไปตั้งสุดท้ายไปแล้ว
ตัวมีความ
เมากล้า
เมากล้าแล้วก็จบดังนี้แห่งบทว่า
บทว่า
กตุกัปประเพทโนดังนี้
โนนันนี้
พอข้างล่างนี่ก็ไม่มีบทตั้งก็แปลต่อไปได้เลยหิจริงอยู่
ยังอยู่
นี่
แล้วก็หมวกงู
กันนะ มูลิกา
แล้วก็หมวก
อันหมวกแห่ง
งูทั้งหลาย
หู อะไรหมวกแห่งหู
อ้อหู
นี่
หูเฉย
ประพิชันติย่อม
แตกทั่ว
แตกทั่ว หัตถีนางมัทกาเล
ในการเป็นที่มัวเมา
ในการเป็นที่มัวเมาแห่งช้างทั้งหลาย หัตถิโนอันว่าช้างทั้งหลายณคเนนติย่อมไม่คำนึงถึง กังสังวาซึ่งขอหรือ
ขอหรือหรือว่า
ตุนนางวาหรือว่าซึ่งปะตัก
เออปะตัก
แล้วก็โตมะลังวาหรือว่าซึ่งโตมอน
ตัวมอ อะไรวะเนี่ย
รู้จักโตมอนไหม
เป็นตัวหมด
ก็ตะขอที่มันมีอะไรมันดำๆที่เขา
อ๋อแล้วเหรอที่แฝงของช้างเหรอ
อ่าที่มันยาวๆหน่อย แต่ว่ามันโตมอนจะยาวหน่อยกว่าพวกขอธรรมดา อ่ายังไม่คำนึงถึงเนี่ยออกมาไม่ได้สับเหมือนเดิมซึ่งขอหรือว่าซึ่งประตักหรือว่าซึ่งโตมอน อ่า
เป็นสัตว์ดุร้าย
แล้วก็ ในเอ่อแล้วก็จันดาเป็นสัตว์ดุร้าย
ดุร้าย
ภวันติ ย่อมเป็น ตถาในการนั้นปกติยาปิแม้โดยปกติ โดยปกตินี้ก็คือตยาวิเศษในกิยากุมภาคสองตัวนี้นี่ภวันติและคเนนติ ตั้งไงต่อปณะแต่ว่าโสธนปาลโกอวนางอวช้างธนบาลนั้น อติจันโดเอวะเป็นสัตว์ดุร้ายยิ่งนั่นเทียว แล้วก็โหติย่อมเป็น เตนะกรณีนะเพศนั้นวัจนังเป็นตัวบทวัจนังอันว่าคำว่า อันนี้ก็คืออ่านได้เลยก็คือมันอยู่ในคาถาก็ วัจนังว่าคำว่ากตุกับประเพทโนทุนนิวารโยดังนี้ภควตาอันผู้มีภาคเจ้าอุตังตัดแล้ว ก็จบ
จบ
ตรงนี้ ถ้าออกมาตรงนี้ได้นะนี่พยายามแปลแค่ครึ่งเดียวพอเวลาออกก็คงออกแค่ครึ่งหนึ่งไม่ออกหมดเพราะว่าคาถามันก็ยาวแล้ว
ศัพท์
นะ
ศัพท์มันยากจัง
สับอะไรก็ดูมาทั้งปีตรงนี้ก็แปลไว้ผ่านไปตั้งหลายรอบแล้วสี่ห้ารอบแล้วจะไปกลัวอะไร
เอาเข้าไป
ไม่ได้เคยดูเลย โอเค เอาแค่นี้เก่งนี่